จกปูจกปูจกปูเฮ้ยแจงเขาขุดปูได้ดิ เอาจกปูดูดิมีปูไหมนั่นจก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 ก่อนจก ตรงนั้นด้วยตรงนั้นด้วยมาทางนี้เร็ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว วิ่งไปหา10 ล้อแล้วนั่น จะวิ่งไปไหน มันจะวิ่งไปหา10 ล้อเลยลูกน้อง จุ๊บแจงนะครับผมเขาเรียกจุ๊บแจงนะครับ การปาดหน้าไปเลยครับผมนี่ เป็นยังไงเลยครับผม เฮ้ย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 
หาเรื่อง
พอไปทางโน้นเร็ว โอ้ยโยโยตกใจหมดครับโอ้โหกล้วยกระจายหมดเลย สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆนะครับผม วันนี้ก็ ตอนกลางวันแอบพาแจงมาสวนนะครับผม เยอะจะได้ไว้ ป่ะพวกเรา ไปบ้านกันนะครับผม คอยดูว่าวันนี้จะมีนาทีระทึกอีกไหมครับ <laughs> ก็ ทุกแบบทุกอย่างมันโอเคแล้วนะครับผมเดี๋ยว เราจะ ไป ลัดธงกันนะครับผมลัดธงไปว่าลัดทุ่งนะครับผม เยอะ คือโอ้ยเดี๋ยวนี่ ต้นสะเดาสุดที่รักนะครับผม ไม่ได้ มา ไม่ได้เจอกันมานานนะครับคิดถึงไหมลูกแจงเอ้ย ป่ะพวกเรา พอดีว่าทางนี้นะทางที่เราเดินกลับทุกวันอ่ะ เขา มันมีเศษหินนะครับ คือมีเศษหินนะครับผม เศษหินอ่ะรถเขาขนเสร็จแซงกี้มา แซงกี้ไปมา ผมบอกว่าให้ลงไปนะครับแน่รู้ด้วยว่าจะพาลัดทุ่งนะครับผม หรือว่าแจงอยากลงมาลัดทุ่งตั้งนานแล้วอ่ะ <laughs> เราจะไม่ ทีนี้เวลากลับบ้านเราอาจจะไม่แบบ ไปไหนอ่ะโตจะไหนไหม เยอะมา ไปหักอะไรของเขามา โอ้ย เขาจะไปขึ้นบนคันนาเขาเป็นมิสคันนานะครับผม ใช่ป่ะปะ ไปเล่นปะปะขี้ปะปะ ปะเลย จะไปกินทำไมถูกปะขี้อีกปะ ใครออกมา มันคืออะไรอ่ะ มา ลงไป โอ้หากินหญ้าป่ะแจง คิดถึงไหมลูกแจงไม่ได้มาเล่นตั้งนานนะครับผมไม่ได้เป็นมิตรคันนาตั้งนานนะ มา อ๋อ โอเค เยอะ วาย วันนี้ปล่อยอยู่ตรงนี้เลยนะครับ <laughs> ไม่ปล่อยอยู่กับทางนะครับปล่อยอยู่กับนาใส่ปุ๋ยให้เขานะครับผม <laughs> เดี๋ยว <laughs> ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับผมไม่ได้ลงมาเล่นนานแล้วนะครับ ก็รอจนแห้งนะครับรอจนนาแห้งอ่ะมาเฮ้ย เราจะเดินตามคันนาไปนี่แหละ อ่ะไปดูว่าเธอจะเดินตามตรงไหนไหม ทำไมอยู่ห่างกันไกลจังเลยลูกแจง ฮึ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  ฮะเสียงมาเสียงมา เสียงมา เสียงมาแล้ว ก็ดูว่าจะขึ้นคันนาตามเราไหม อ้าวเมื่อก่อนเขาฉายามิสคันนานะครับผม พอดีว่าทางที่เราทางคันนาเก่าอ่ะเขาไว้นั้นนะครับผมคือแมคโครเขาไปจกแล้วเขาไปติดนะครับผม ก็เลยต้องเปลี่ยนต้องมาคันนาตรงนี้นะ อ๋อ มาแล้ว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  อ๋อ มาแล้วมาแล้ว ซ้อมตกมันบ่ เยอะ เยอะ คุณจุ๊บ เมื่อไหร่มันจะถึงบ้านเนี่ยมา <coughs> มันจะไปถึงไหมนี่บ้านนี่ เดินหน้าหนึ่งถอยหลังสี่นะครับผม เยอะมา อะไรหนูจะกลับไปสวนคืนบ่เนี่ยฮะ มาก็แน่เนี่ยก็แน่เนี่ย ไปดีกว่าทุกคนไม่รอหรอก หนีมันก่อนสิหนีมันก่อน หนีมันก่อนหนีมัน หนีมันก่อนหนีมันขึ้นตรงนี้เลย หนีมันขึ้นตรงนี้เลย หนีมันขึ้นตรงนี้เลยแหละ ไม่รอหรอก อะไร อะไรเอาจกปูจกปูจกปูเฮ้ยแจกเขาขุดปูได้ดิ เอาจกปูดูดิมีปูไหมนั่นจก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 ก่อนจก ตรงนั้นด้วยตรงนั้นด้วย อุ้ยเขาขุดปูทุกคน เอากินดิน อย่านะไม่เอา หรือว่าดินนี้มีเกลือแร่นะครับผม เยอะ เสียงอะไรแจงเสียงหมาเนี่ย เยอะไหม เยอะ เอ็งเจ้าดินไปไหน โอ้กินสั่งข้าวครับผมทุกคน จ้ะ เฮ้ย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  เฮ้ย มา ไปพวกเรา ไปกันต่อดีกว่า กลับบ้านนะครับผม โอ้ยมาใกล้แรงแท้พอใกล้อะใกล้เกินนะครับผม เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะเดินไปทางไหนนะ โอ้ยตรงนี้ทำไมหลุมเยอะจังเลยนี่โอ้โหหลุมใหญ่มาก <laughs> ลงมาคุณ ทางเยอะไหม อ่ะลงมา เรามาเดินบนคันนากันนะครับผม มิสคันนาของเรานะครับผม ใส่ไรใส่ไรเดี๋ยวพี่กระจัวลองมิง ลองมิงแปลว่าไม้แหลมนะ เขาน่าจะทำหลัก ผูกพี่น้องวัวนะครับผม ว่าแถวนี้มีแต่วัวเขาเลี้ยงวัวกันนะครับผม เขาก็เดินอยู่บนคันนานะครับผม ไหน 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 วันนี้น่าจะไม่ขี่จุ๊บแจงหรอกน่าจะจูงไปด้วยกันแบบนี้แหละ ป่ะบรรยากาศดีมากครับผมทุกคน ดู นี่ บรรยากาศดีสุดๆไปเลยนะครับผม <laughs> ไปมาเรื่อยๆ โอ้เนี่ยเดินให้เป็นระเบียบหน่อย เดินมาทางนี้ เดินมาทางนี้เร็ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว วิ่งไปหา10 ล้อแล้วนั่น จะวิ่งไปไหน มันจะวิ่งไปหา10 ล้อเลยลูกน้อง จุ๊บแจงนะครับผมเขาเรียกจุ๊บแจงนะครับผม10 ล้อนะจะไปไหนนั่น ตัว จะเดินไปไหน มาเดี๋ยวจะพามาเล่นทุกวันแหละถ้าอย่างนี้นะ จิ๊บะ จิ๊บะหยิบเดินไป เอาเดินไปสิคุณ ดูครับผม ลูกจบนะครับผม <laughs> เดี๋ยวนี้ติดผมติดพูดว่าคุณนะติดจากวิวนะผมชอบคุยกับวิวผมชอบเรียกวิวมองกับคุณนะครับผม ไม่รู้เป็นไรติดมากเลยครับผมคำนี้ ไปเดินไปลูก ซอยจะไปจีลองกล้องที ไปข้างหน้าเสร็จแล้วเจอทางแยกเลี้ยวซ้ายนะแจงโอเคไหม โอเคไหม เจอทางแยกเลี้ยวซ้ายเด้อ คอยดูว่าจะเลี้ยวซ้ายเราไหมนะครับผม ไป กลับบ้านกันนะครับผมซ้ายซ้ายเลี้ยวซ้าย เพื่อนมวย เลี้ยวซ้ายซ้ายเลี้ยวซ้าย เอาตรงไปนะครับผม <laughs> เอา ไม่ทรงไม่ซ้ายอะไรแล้วโย่ มามันต้องดิฟกันนะครับผม ใครเคาะอะไรอะ ไป โอ้ยโอ้ย โอ้ยทางมีว่านี่รูปูทุกคน ขุดปูไปแล้วหรือเปล่าอ่ะผมจะไป ยังไม่ถึงบ้านเลยนะครับผมไหนกำลังมาถึงทางสะพานเปลี่ยนนิสัยนะเอาอยู่ไปแล้วทางโน้น เอาจะไป คือแถวนี้น้ำท่วมหมดเลยนะทุกคน แถวนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าจะมีทางข้ามไหมเนี่ยเพราะว่าเขาขุดวางท่อมานะครับผม โอ้ เอากิ่งไม้ เอ็ง นี่แจ้งเอ็งมาดูนี่เอ็งมาดูหนูมาดูนี่ มันคือกิ่งไม้ อ่ะไป เด็บไหม อย่าบอกนะเจ้าอ้วนเราจะวิ่งกลับบ้านเนี่ย ฮะเราจะวิ่งกลับบ้านปะลูก แน่ แอ ฮะ โอ้ย คุยต้นมาต้นแล้วผมบอกว่าคอยช้าๆนะครับเดินตามไม่ทันนะครับผม มีเด็กอยากกลับบ้านแล้วหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวคอยดูเนี่ยผมไม่เคยมาตรงนี้เลยนะครับผม จะข้ามไปตรงไหนแจ้งโอเค ข้ามไป ปะ อ่ะ ดิบก่อน คอยแกคนไหนเฮ้ยไม่เข้า ผมบอกให้เล่นอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ไป อึ๊บ นี่เรามีทางข้ามโอ้ต่อไปตรงนี้จะเป็นทางข้ามครับเออไม่ใช่ถอยมาถอย อังหุจิราคี ถอยมาเร็ว มาจวงได้มานี่เราก็มาเจอคลองนะครับผมแล้วก็มาเจอสะพานเปลี่ยนนิสัยนะครับผม ก็ เริ่มเจียงตัว ผมบอกว่าใครให้ไปทางโน้นนะครับผม ไปพวกเรา กลับบ้านกันก้อยรถ อย่าเบียดสินี่ไม่ผมไม่ค่อยกล้าให้ลงเท่าไหร่นะ แต่เราไปลงสระเรานะครับผมก้อย ใจเย็นลูกใจเย็น ไป อันนี้แบบว่าเราเพิ่งมานะ วันนี้ก็เลยยังไม่ไหลนะครับผม ไปมาทางนี้ ไปเร็วๆไป เนี่ย ดูเขารีบ ก้อย มีเด็กอยากกลับบ้านแล้วหนึ่ง ก้อย อ่ะ ก้อยไป โอ้ย ก้อย เอ็งจะรีบไปไหนนี่ ก้อยอันนี้ดึงไว้นะที่ดึงไว้ไม่ใช่อะไรกลัวแบบเวลาแจงเล่นเนาะ แจงเล่นแล้วแบบกลัวแบบรถเขาเวลารถเขาผ่านอะไรอย่างเงี้ย นะครับผม เราก็เลยเซฟไว้นะครับผม ก้อย นี่จับไป โอ้ย โอ้ยไอ้ก้อยปะคิดโอ้ เนาะ อันนี้น่าจะไม่เกี่ยวลองไปเส้นทางไหมทุกคน โอ้ยไปไม่ได้หรอกเดี๋ยวน้องวัวอยู่ข้างบนเดี๋ยวไปซัดคอกวัวเขาอีก <laughs> ไปครับผม ไปกินหญ้าที่บ้านเลยแจง มีทั้งหญ้าและก็กล้วยนะ จ้ะ จะสะบัดไปไปดมทายเขาอยู่เฮ้ยมาทางนี้ จะไปดมทำไม อะไรนะวิวบอกวิจัยวิจัยวิจัย <laughs> จะหาวิจัยถ่ายเขานะครับผมก็ตรงนี้มันคือตรงเมื่อกี้เป็นเนินว่าเขาไว้ขึ้นรถนะครับผม เป็นเนินขึ้นรถช้างในหมู่บ้านนะครับผม ไป แล้วไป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 แล้ว มาจนไหนไป โอเคครับผมวันนี้ก็ การเดินก็โอเคอยู่นะครับผมจุ๊บแจงนะ ไปเร็ว นี่ก็เข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะครับผม ดุ้มค่ะนี่ไอ้ นี่ไอ้นี่ ไหม ยา ไม่กินยาเขาเช็ดก่อนขี้ตาเปียก อ่ะหกจุ๊บ อ่ โอ้ย นี่ต้องจับไว้พอเริ่มเข้ามาในหมู่บ้านหน่อยก็ไม่ค่อยจับเท่าไหร่แล้วนะครับผม จะเป็นจับข้างบนเอานะครับผม นี่ ถ้าเป็นแบบนี้แจงจะไม่ค่อยสะบัดหูออกนะครับผม ยกเว้นในลานแสดง ถ้าในลานแสดงแล้วไม่รู้ <laughs> สะบัดดีมากเลยนะผม โอ้ย เห็นไหม ปั๊บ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  นะ โอเคครับผมจะถึงสี่แยกแล้วนะครับผม ไม่ใช่แจงจะตรงไปอีกวะ เพราะแจงไม่ค่อยมานานละ เพราะผมไม่ค่อยได้พาไปสวนตั้งแต่วันเกิดนะครับผม ค่อย ค่อยรถ ค่อยๆรถ อย่าไปเบียดรถเขานะ โอเคมาทางนี้ <coughs> ไปตามลุงแหนบไปเลย ไปตามลุงไปเลย ปล่อยรถ มองไม่เห็นแล้วนะ ก้อย รถก็ไปทางไหนอะ ไปดูจะเข้าทางไหนอีก ปาดหน้าไหม ปาดหน้าไปเลยครับผมนี่ เป็นยังไงเลยครับผม เฮ้ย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 
หาเรื่อง
โอเคโอเคโอเค
ไป เปิด
มันก็เปิดได้อยู่ อ๋อชนเต็นท์ ชนเต็นท์แล้ว ถ้ามาจากสวนจะเข้าทางนี้นะครับถ้ามาจากสวนโอ้โหมีโอ้โหโอ้โหชนเก้าอี้ไปเลย ชนเก้าอี้ไปแล้ว ไปทุกคน
ทำไมไม่เข้าข้างนี้ล่ะ
ครั้งนี้มีกล้วยด้วยลุง
ไปกินกล้วยข้างหน้าบ้าน
นี่กล้วยอยู่ตรงนี้นี่ห้องนี้แหละนี่โอ้โหมีการเอาผ้าออกด้วยอ่ะห่อไปเลยห่อไปกินที่รักเลยไป เอาขาเคลียร์อ่ะห่อไปทางโน้นเร็ว โอ้ยโยตกใจหมดครับโอ้โหกล้วยกระจายหมดเลย โอ้ยใครเก็บแล้วลูกทีนี้ โอ้ยกล้วยกระจายหมดเลย
ด้วยกระจาย
โอ้นี่ กล้วยนี้กล้วยจากแจงปลุกเสกกล้วยเลยนะครับผมเหมือนแจงปลุกเสกเลยนะครับผม ดูสิครับผมกระจุยหมดเลยนะ <coughs> ขออภัยนะครับ <coughs> เก็บกินให้หมดเลยคือไอ้ ดูสิ บุกพลังกล้วยนะครับผม นี่เดินมาใช้พลังงานเยอะนะครับก็ต้องกินกล้วยสักหน่อยนะครับผมแช่เยอะตั้งอยู่ไว้มา ดูสิทำไมมันเละเทะอย่างนี้ล่ะแจงเองนี่ฮะ เอาหอบไปกินที่รักหอบมาหอบตัวนี้หอบมาหอบขี่หอบหอบตัวนี้มาเองเจ้าตัวไหนเนี่ยนี่หอบ หอบไป หอบไปกินที่รักเลยโอ้ยตกหมดเลยโอ้โห
หมดจัง
ใครจะเก็บล่ะทีนี้
เก็บเองเลยนะแจง
โอ้โห แม่นางจุกบอกให้หอบไม่ใช่สะบัด แล้วใครจะเก็บระบาดนี้ เยอะมาสังจุกไปมา ลงมา แล้วก็มาเก็บด้วยนี่ลงมาเร็ว แล้วไปเหยียบทำไมข้างเดียวนั่นน่ะโอ้โหอยู่มีการโยนถุงทิ้งด้วย ถุงมันเกะกะ <laughs> จิ๊กซอว์พี่แจงก็ทำอะไรเหรอจิ๊กซอว์ เอ้ยเฮ้ยแน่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 
ปิดเลยเนาะ
เอา โอ้ย ก็ขอนั่งก่อนทั้งนั้น อ่ะกว่าแจงจะเก็บหมดนะ บุกบ้านนะครับบุกบ้านวันนี้ วิ่งเล่นในทุ่งนาเสร็จก็มาบุกบ้านนะครับจุ๊บแจง โอ้โหดู skill การกินโอ้โหเร็วมากวึบวึบ
ชอบอยู่แล้ว
อ่ะวึบโอ้ย พอแล้ววะ ป่ะโอเคครับผมก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับผม อาหารสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ
เป็นหอยเด้
โอ้มาทานกินหมดแล้วอ่ะอย่างเร็วอ่ะ